มาแล้วกับ LAG ห้าสิบสาม <laughs> ลืมชื่อเฉย ก็มีคนขอมาเยอะมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวปืนใหม่นี้อ่าเป็น Assault Rifle ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่มัน อย่างดังเลย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยจะเล่นออกมาดีหรือเปล่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคน เพราะผมยังไม่ได้จับมันมาแม้แต่ครั้งเดียวเลยครับ โอ้ยพระเจ้าช่วย อัปเกรดเลยแล้วกันนะครับผมปึ๊บปั๊บ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะแบบว่าตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ทุกคนก็จะได้รับรู้ไปพร้อมกับผมเลย และที่สำคัญเลย ผมจะบอกเทคนิคทุกอย่างสำหรับเจ้าตัวปืนนี้จากประสบการณ์ของผมแล้วกันนะครับ จากประสบการณ์ที่เล่นมาหลายปืนมากๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูของแต่งสำหรับ LAG ห้าสาม ก่อนแล้วกันนะครับ โดยปากกระบอกปืนนะครับผมเท่าที่ผมดูเนี่ยก็ของแต่งทั่วไปเลยครับ เหมือนกระบอกทั่วไปเลย และถ้าเป็นลำกล้องปืนก็เหมือนกระบอกทั่วไปเช่นกันนะครับ ผมคิดว่าของแต่งน่าจะไม่ยากแล้วแหละเพราะว่าผมดูจากของแต่งแล้ว เป็นของแต่งโดยพื้นฐานปกติทั่วไปเลยครับ damage ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งยังไงแล้ว สาม นัดก็เดี้ยงอยู่แล้วนะครับ แต่ข้อเสียของเขาจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนนั่นเองนะครับไอตอนแรกผมคิดว่ามันมีของแต่งเรื่องอัตราการลั่นกระสุน แต่ว่าไม่มีนะครับ แต่ว่าที่ผมดูเนี่ยความคล่องตัวของเขาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่ามันจะเป็นแบบไหน ทุกคนครับถ้าทุกคนดูคลิปนี้จนไม่ข้ามนะทุกคนจะรู้จักปืนนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนนี่แหละเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนละกันนะครับ โดยในตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึง damage ของเขานะครับ ถ้าระยะใกล้ๆเนี่ยผมก็ลองมายิงเล่นบ้างแหละสองนัดอะอกอะทุกคน สองนัดอกนี่คือแบบเผื่อไปแล้วนะครับห้าสิบสี่นะ โอ้โหสองนัดแน่นอนนะครับ ถ้าระยะใกล้มาอย่างนี้นะผมปั๊บปั๊บคือสองนัดนะครับ มาครับเดี๋ยวลองช่วงตั้งแต่ข้างบนมาก่อนเลยละกันนะครับ ถ้าเป็นหัวก็หกสิบเจ็ด สองนัดอยู่ดีนะครับ ตรงหัวไหล่สี่สิบห้านะครับ หัวไหล่สี่สิบห้าตรงอกห้าสิบสี่ลงมาลิ้นปี่ก็ห้าสิบสี่ลงมาหน้าท้องก็ห้าสิบสี่ อ่าเอาเป็นว่าตรงช่วงแกนกลางของศัตรูนะครับ ตรงนี้เลยอกอ่าท้องลิ้นปี่สะดือนะครับผมแถวนี้ก็อ่าตรงแกนนี้ก็ damage ห้าสิบสี่หมดเลยนะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกคนยิงช่วงนี้เป็นหลัก นี่เห็นปะ พยายามยิงช่วงกลางตัวนะครับและถ้าเป็นช่วงหัวไหล่ก็สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้า สองนัดมันก็ไม่ตุยอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเรายิงช่วงอกห้าสิบสี่แต่ว่าไปยิงช่วงไหล่มันก็สี่สิบห้าพอรวมกันแล้วมันก็ขาดอยู่ดีนะครับผมทุกคน <laughs> มันขาดไปแค่หนึ่งเองนะทุกคนเขาสร้างมาเพื่อสิ่งนี้นะครับถ้าไม่งั้นมันจะโกงเกินไปถ้าเข้าไหล่หนึ่งนัดเนี่ยยังไงอกก็ก็ต้องยิงสองนัดอยู่ดีอะ <laughs> เออประมาณนั้นนะครับยิงช่วงหัวกับถ้าเข้าหัวกับเข้าไหล่เนี่ยยังไงก็สองนัดนะครับช่วงแขนก็สี่สิบห้าเนาะขาก็น่าจะสี่สิบห้านั่นแหละ ใช่จริงด้วยครับตัวคูณ damage ร่างกายดีมากนะผมบอกเลยยังไงแล้วช่วงขาเนี่ยถ้าเรายิงโดนอกนัดหนึ่งโดนขายังไงก็สามนัดแต่ถ้าเรายิงโดนอ่าช่วงอกสองนัดเนี่ยมีสิทธิ์ที่นัดเดียวตุยครับโอเคแต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างระยะใกล้เฉยระยะนี้เนี่ยเราก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วแต่ว่าระยะที่บ่อยที่สุดสำหรับ Assault ผมแนะนำให้เป็นระยะนี้นะครับอ่าใกล้กว่านี้ก็ได้แต่ว่าระยะที่แนะนำเนี่ยมันก็จะเป็นระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับผมระยะ ยี่สิบ เมตรนี่คือเป็นระยะที่แบบ standard ที่สุดแล้วที่เราเจอได้บ่อยมากที่สุดนะครับโดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเจอกันในระยะนี้เป็นหลักเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองยิงในช่วงอกนะครับปั้งอกก็ห้าสิบสี่เหมือนกัน เออว่ะแขนสี่สิบห้า อุ้ยเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าถ้ายี่สิบเมตรแล้วเนี่ย damage มันยังดีขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องเพิ่มระยะ damage ของเขาแล้วล่ะโอเคแต่ระยะนี้ก็ไกลขึ้นนะครับ อ่ะระยะนี้เริ่มเห็นได้ชัดนะครับสามสามโอ้โหแต่ว่าก็ อกสี่สามก็น่าจะ สามถึงสี่ นัดอยู่นะทุกคนเออว่ะแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะต้องเพิ่มระยะ damage แล้วล่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องของแรงดีดของเขาก่อนแล้วกันนะครับแรงดีดจะเป็นยังไงอ่ะตรงไหนดีอ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคมาเริ่มดูเลยแล้วกันนะครับ สังเกตเห็นได้ว่าแรงดีดนะครับก็จะเป็นแรงดีดแนวตั้งเป็นส่วนใหญ่เลยทุกคน เออว่ะนี่ผมไม่ได้คุมเลยนะครับแรงดีดส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นแนวตั้งนะครับแต่ว่าแรงดีดแนวนอนก็ถือว่าน้อยนะโอเคผมเริ่มเห็นจุดด้อยของเจ้าตัวปืนนี้แล้วเดี๋ยวเราลองไปแต่งกันเลยแล้วกันนะครับโอเคด้วยของแต่งหลักๆนะครับอย่างแรกเลยที่ผมคิดว่าผมต้องใส่แน่ๆนะครับก็คือเรื่องของกล้องเล็งก่อนเลยนะครับเพราะว่า scope มันค่อนข้างดูยากนะครับผมไม่ชอบเลยนะอย่างแรกเลยผมใส่กล้องเล็งแบบไม่ต้องคิดชีวิตแล้วอย่างที่สองที่ไม่ต้องคิดเลยก็คือ เอฟ เอ็ม เจ นะครับส่วนเรื่องต่อไปถ้าเป็นเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยผมคิดว่าแม่นยำมันดีอยู่แล้วนะเว้ยถ้าพูดถึงเนี่ย damage ของเขาอ่ะมันน้อยนะครับมียี่สิบนัดเองถ้าจะเพิ่มมาอืมเยอะๆเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับมันก็ช่วยเหมือนกันมั้งแต่ว่าเอาไงดีทุกคนผมเอาสามสิบนัดไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ากระสุนมันก็ดูน้อยจริงนะครับถึงแม้ว่าอัตราการลั่นของเขามันจะน้อยแต่ว่ากระสุนมันก็น้อยจริงๆอ่ะส่วนต่อไปเนี่ยผมคิดว่าลำกล้องปืนเนี่ยถ้าความไวกระสุนของมันไวอ่ะมันก็มีข้อดีเหมือนกันนะเว้ยทุกคนทำไปเล่นเราก็ลดความคล่องตัวของเขาไปสักนิดนึงมันก็น่าจะไม่เป็นไรหรือเปล่าทุกคนแต่อีกสองสิ่งที่ผมรู้สึกนะมันมันต้องใส่หรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าเก็บเสียงนี่แหละทุกคนเอาไงดีวะถ้าใส่เก็บเสียงไปแล้วมันก็น่าจะช่วยในด่านวางบอมนะสำหรับผมนะครับอ่าอ่าโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าผมแบบหนวกหูว่ะแต่ที่ผมแนะนำในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูความคล่องตัวก่อนแล้วกันนะครับฟึบ อืมไม่แย่เลยนะเอาจริงก็ถือว่าโอเคนะครับโหสี่ห้าช่วงอก อุ้ย แต่ว่าความน่าเป็นห่วงก็คือเหมือนความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะน้อยลงว่ะพอสามสิบเมตรน่าจะยิงยากนะครับ แต่ถ้าถามว่ายิงได้ไหมได้อะเนี่ย <laughs> แต่ว่าสามสิบเมตรผมไม่แนะนำแล้วผมคิดว่าระยะที่อัตราการลั่นกระสุนมันน้อยเนี่ยควรที่จะยิงยี่สิบเมตรเป็นต้นไปเป็นต้นมานะครับไม่ใช่เป็นต้นไป เออประมาณนี้ก็พอได้นะครับ แต่ว่าอาจจะเล่นยากหน่อยสำหรับปืนนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวมันยังไม่จบครับผมลองถอดปากกระบอกแล้วก็ใส่กิ๊บหลังเป็นเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> เอาไงดีวะเนี่ยผมเริ่มลังเลละมันดูแบบกระสุนมันเกาะกลุ่มมากขึ้นนะครับความแม่นยำไม่เล็งยิงอะเนาะ เอ้ยโอเคว่ะ โอเคลองแบบนี้ก่อนแล้วกันด้วยเซตนี้นะครับก็น่าจะเป็นเซตที่เหมาะสำหรับแบบ frontline หรือว่าวาง bomb นะครับถ้าเป็นแนวดักบ้างอะไรบ้างแต่ว่าถ้าใครแบบเล่น hardpoint หรือว่าเกมเร็วนิดนึงเนี่ยก็แต่งเป็นเซตแรกได้แต่ว่าเซตที่สองนี้ก็เน้นเป็นการดักยิงแล้วกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าดักยิงน่าจะเหมาะกว่านะครับสำหรับ LAG ห้าสามนะมาลองดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับเจ้าตัว LAG ห้าสามในครั้งแรกของผมโอเคถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้มาทดลองแล้วก็มาพูดคุยกันแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติมมีทั้งความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอนวิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติมจากนั้นก็โอนเงินตามจำนวนและสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติมแค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับแป๊บเดียวและในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับคุ้มกับเติมในเกมเยอะมากและถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยมันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
โอเคทุกคนครับมาตาแรกของผมแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว LAG ห้าสาม คือผมบอกเลยนะว่ามันเป็นกระบอกที่ค่อนข้างเล่นยากนะครับสำหรับใครที่เป็นมือเก่าก็น่าจะพอรู้นะครับแต่ว่าใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็น่าจะยังไม่รู้นะครับไอกระบอกที่มันแบบลั่นช้าๆเนี่ยเป็นอะไรที่เล่นยากที่สุดแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือผมไม่ได้ใส่ปากกระบอกปืนแล้วเสียงอย่างดังบอกเลย โอเคตอนนี้ผมขอจับ โอ้โหจะรู้อะแต่ตอนนี้ผมขอจับจุดก่อนแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยนะสำหรับ LAG ห้าสามนะครับเพราะว่ามันไม่รู้จริงๆว่ามันจะเป็นออกมารูปแบบแบบไหนอะสำหรับกระบอกเนี้ย สามนัด มันก็สามนัดจริงๆนะแต่พอมาเทียบแล้วนะครับ เฮ้ยสองนัดว่ะสวยเลยสวยเลย นี่นะครับ โอเคสวย สามนัดว่ะเมื่อกี้โดนช่วงไหล่นะครับ เฮ้ย โอ้โหไม่ไหวแล้วแหละคือถ้าเราเปิดพร้อมกับตัวศัตรูเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวเพราะว่าอัตราการลั่นกระสุนมันน้อยนะครับและพออัตราการลั่นกระสุนมันน้อยมันเล่นยากมากนะผมขอลองสักรอบหนึ่งแล้วกันมา ปาดไปเล่นๆครับ มาโอ้โหไม่ได้ครับลั่นนัดที่สองถ้าคือไม่โดนหัวนี่คือจบอะเพราะว่ามันลั่นช้ามากนะครับและถ้าไปเล่นในระยะใกล้ผมก็ไม่แนะนำเช่นกันถ้าจะถามผมว่า โอเคถ้าจะถามผมว่าเล่นได้ไหมผมไม่แนะนำให้เล่นในช่วงนี้แล้วกันนะครับคือมันเหมือนจะเล่นได้มันเหมือนจะแรงแต่ความยากของมันก็เล่นยากอยู่แต่ถ้าใครเป็นมือเก่าแล้วแบบ โอ้โหเรียบร้อยใครที่ร้อนวิชานะครับผมก็อยากจะฝึกอะไรแบบนี้อะไรใหม่ๆก็เล่นได้นะครับสามารถฝึกฝีมือของเราได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเล่นยากไงแต่ว่าถ้าใครจะเอาชัวร์เอาแรงเลยเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับสำหรับเจ้าตัว LAG 53นะครับ เล่นยากเล่นยากนิดนึงเล่นยากแรงไม่แรงครับ แต่เล่นยากไง โอ้ถ้ามันลั่นแบบเร็วกว่านี้อีกนิดนึงนี่โกงเลยเนี่ยโอ้โหดูดิแต่ไม่เป็นไรนะครับมันก็เล่นได้แหละเดี๋ยววันนี้ผมจะลองจับจุดละผมเริ่มจับจุดได้แล้วคือเราต้องเว้นระยะห่างนิดนึงพยายามหามุมดักให้ดีนี่ไง ไม่ได้วะโดนนัดแรกมันก็หลบทันอยู่ดีวะปืนเนี้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ยอีกตัว โอเคสวยครับนัดเดียวเลยน่าจะเจ็บมาข้างบนวะทุกคนแต่ว่าข้างเล่นยากนะเนี่ยเอาจริง โอ้โหไม่ได้แล้วว่าต้องจุกปึ๊บ โอ้โห timing ไม่ โอ้โหจังหวะมันหนีตลอดเลย โอ้เรียบร้อยเนี่ยมุมนี้ผมเล่นยากนะจริงโอเคเพื่อนเก็บแล้วครับโอเคเราต้องเข้ามาจุดนี้แหละทุกคนโอ้โหแล้วเพื่อนไปหมดเลย ใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคสวยครับสองนัดเลยทุกคน อย่างเอาอย่างเอา สองนัดพออ่ะถ้าโดนช่วงอกนี่คือสองนัดพอจริงนะระยะสามสิบเมตรเอ้ยยี่สิบเมตรเมื่อกี้ ยี่สิบเมตรยังไม่ถึงเลยแต่ว่าต้องโดนช่วงอกนะครับทุกคน ผมก็ต้องจับจุดให้ เอาโอ้โหสามสิบไปแล้วฝั่งนั้นเรียบร้อยโดนเจิมเลยตาแรก <laughs> ขอชนะได้ไหมล่ะเพื่อนไม่เป็นไรนะครับชนะไม่ชนะไม่สำคัญนะครับผมเน้นคิวอย่างเดียวตอนนี้ผมต้องโฟกัสกับตัว scope ให้ยิงช่วงอกเป็นพิเศษเว้ย มันจะโกงเลยนะครับคือสองนัดเลยอะเอ้ย โอเคหัวก็สองนัดนะครับแต่เหมือนมันดูช้าปะเพราะว่ามันลั่นช้าไงเอ้ย โอ้โหแล้วเพื่อนไม่ยิงให้อ่ะโอ้ อุตส่าห์เอาหลังให้แล้วโอ้โหเสียดายมากยี่สิบหกต่อสามสิบหกไหวปะเนี่ย เฮ้ยขวามือว่ะ เฮ้ยโถยจังหวะไม่ดีแล้วอึ๊บ โอ้โหโอ้ยมันไม่โดนอ่ะ เออเอาดิ โหไม่โดนสักทีครับ อยู่มุมนี้แล้วกันมุมนั้นมันใกล้ไปครับอยู่มุมนี้แหละเออ ขอสักสามนัดไป โอ้แต่สองนัดได้อะครับไหวชิวเฮ้ยเฮ้ยขวามา เอาเลยโอ้ยโอ้สองนัดช่วงอกนะนะเฮ้ยมันเวอร์ไปหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามีของแต่งแบบตัวคูณ damage ร่างกายนะผมบอกเลยปืนนี้โกงจัดสองนัดชัวร์ <laughs> แต่ว่า เยอะเกินเยอะเกินหลบก่อนละกันใจเย็นๆถ้าสองนัดชัวร์นี่คือโกงจัดเลยนะเอออ้อมไปละกันอ้อมไปละกันเฮ้ย ตาเอ๋ อุ้มเรียบร้อยผมเริ่มจับจุดเรื่องของความเล่นยากของมันนี่แหละทุกคนมันเล่นยากตรงที่มันลั่นช้านะครับ ปัญหาหลักๆเลยของปืนนี้ โอเคสวยครับสองนัดไปคือในจังหวะที่มันมีบังเกอร์อ่ะมันก็มี โอ้โหได้อยู่ครับแต่ว่าโดนสไนคือถ้ามันมีบังเกอร์ครับมันก็จะเล่นยากอ่ะทุกคนแต่ถ้าไม่มีบังเกอร์อ่ะโอเคครับ ยิงเอ่อส่วนล่างก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันลั่นช้าแล้วมีบังเกอร์บังเขาอ่ะ มันรู้สึกว่ายิงยากครับสามสิบเก้าต่อห้าสองยอมไหมล่ะเพื่อน ถ้ายอมก็มอบกันเลยป่ะ แต่ผมเน้นคิวไงขอยี่สิบอะถึงไหมเนี่ยเน้นคิวเว้ยเพื่อนร่วมทีมไม่เป็นไรครับเพิ่ง re-rank ให้เขามันมันมันกันไปก่อน เฮ้ย อุ้ยซ้าย เฮ้ยขอบคุณรถเพื่อนมากโอ้ถ้าไม่มีนี่เล่นยากนะช็อตเมื่อกี้เขียไหลขวาต่อครับพลิกเกมได้ไหมเนี่ยพลิกเกมได้ไหมเนี่ยเอ้ยทำไปเล่นไปปาฏิหาริย์มีอยู่จริงหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยครับช่วงอกแล้วนะไม่ได้อกหรอกช่วงพุงอะไรเมื่อกี้ เอาว่ะ เอ็ม จี เอามาละไอ้ตัวเรียบร้อยไปสองครับห้าเจ็ดต่อห้าสองไปแล้ว เออสวยเพื่อนไปปะโอเคโอ้โหลำ ลำจัดไปเดี๋ยวผมจัดไปตัวสุดท้ายให้เอง <laughs> เรียบร้อยโอ้โหโอเคครับผมทุกคนครับก็พอจับจุดได้แล้วเพราะว่าความรู้สึกของผมอะมันยากตรงที่มันต้องแบบมันต้องยิงแบบให้แม่นนิดนึงอะเพราะว่าอัตราการลั่นกระสุนมันช้าครับทุกคนโอเคปะไปลุยต่ออีกตาแล้วกันนะครับเอาละครับโอ้โหแล้วแบบบอกเลยว่า Oasis เป็นบ้านผมสำหรับ frontline ไปแล้วผมที่ชอบด่านนี้ที่สุดเลยว่ะช่วงนี้เอาจริงด่านนี้มันเล่นสนุกนะครับมีมุมเล่นเยอะนะพลิกแพลงกันได้เยอะนะครับสนุกดีแต่ด่านนี้ผมรู้สึกว่าผมชินแล้วล่ะไอตอนมาแรกๆนี่คือแบบไม่อยากจะเลือกเลยนะครับเพราะว่าในวางบอมมันไม่มีไง เราก็ไม่ค่อยชินสำหรับแผนที่นี้นะครับ ไอ้ <laughs> โผล่มาอย่างนี้ก็สวยดีครับเข้าอกได้แรงมากเลยนะสองนัดจริงโอเคด่านนี้ถนัดมุมดักแน่นอนครับไม่ต้องกลัวทุกคนไว้ใจผมได้ตานี้ชนะแน่นอนโอ้โหแล้วผมได้ assist ได้ไงวะเนี่ยห้าสิบแต้มเฉย เฮ้ย โอ้โหผมปิดซูมผมนึกว่าผมยิงคิวไปแล้วแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันโดนทิปไม้ผมครับ <laughs> โอ้จะรั่วโอเควิ่งต่อเฮ้ยขวาเอ้ยซ้ายดิขวาแล้วเนี่ยคืบหน้าหน่อยแล้วกันพอใกล้ๆแล้วเจอ บี พี อะไรแบบนี้ก็เล่นยากโอ้โหแล้ว ดวงผมมันจะซวยนะคนมันกำลังจะลุยอะ แต่ยังไงอะ ลั่นไปสองแบบนี้ก็หลับดิเพื่อนไม่เห็นใครเลยว่ะทุกคนน่าจะเล่นขวาส่วนใหญ่ว่ะผมต้องแบบจุกเล่นบ้างแล้วเดี๋ยวเราพยายามเข้ากลางให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับไปโหไม่เจอเลยว่ะทุกคน เฮ้ย เอ้ยอย่านะเอ้ยไม่ไหวหรอกโหเลือดน้อยเจอ บี พี เข้าระยะใกล้ไม่ไหวครับขอเปิดเกาะ อุ้ยหูสองนัดโดนช่วงขาหมดเลยครับ โอเคแต่ว่าก็ไหลอีกแค่นัดเดียวและยังไงอ่ะโอ้โหอัดไปสามอีกแล้วผมรู้สึกว่าผมยิงต่ำวะผมต้องขึ้นนิดนึงละ โอเคไม่เป็นไรครับ จุก <laughs> ก็คือแบบยิงยากมากนะโดนจุกแบบเนี้ยเหมือนจะออกทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเว้ยเขาไม่เล่นตรงบ้านตรงห้องตรงเนี้ย ตัวนี้มาแน่เอ้ยเกือบไปแล้ววิ่งก่อนเฮ้ย อุ้ย เอา เอาเฮ้ยไปไหนวะน่ะ หายอย่างเร็วอะเมื่อกี้ เอาบล่าโอ้โหอย่างจ้าบ ช็อตนี้อุ้ยสามนัดจริงระยะไกลผมน่าจะเข้าอกไปนัดหนึ่งอะแล้วก็แบบแขนสองนัดก็ชิลเลยครับเฮ้ยมันแรงนะแต่มันเล่นยากนี่แหละมันติดตรงนี้แหละทุกคนเอาจริงมันไหวชิลนะถ้าใครแบบเล่นเก่งๆอะแล้วแบบเฉพาะทางสำหรับปืนที่ลั่นช้าอยู่แล้วอะถือว่าโอเคครับ อุ้ยสองตัว แต่ถ้าใครถนัดปืนที่ลั่นเร็วหน่อยก็อันตรายนิดนึงนะครับ เออ สวยสวย ไป ผมจะเริ่มบุกบ้านแล้วนะครับ ซ้ายไป การชูแบบนี้ใครจะไหวแล้วก็ปาดอีกรอบ ปาดอีกรอบอย่างนี้โดนไปอีกหนึ่งอ่ะโอ้โห โอเคหลบก่อนแล้วกันนะครับใจเย็นก่อน ระเบิดเพียบเฮ้ยขวามาวะ มาปะล่ะ ไม่น่าจะมาแหละไปเลยแล้วกันไอ้ลั่นไปหนึ่งไหลไปสองดิ เฮ้ย อุ้ยโอ้โหเข้าไปฝั่งบ้านเราเยอะมาก เฮ้ยเฮ้ย โถ่ไม่น่าได้ว่ะตัวนี้ มาละอุ้ย อะไรอะเมื่อกี้เหมือนผมจะออกแมปอะไรกันครับเนี่ยเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยแล้ว timing ผมโอ้โหกำลังปล่อย hunter โดนก็แลกกันไปก็แลกกันไปก่อนก็แลกกันไปก่อนใจเย็น ของมันแรงของมันแรงต้องตั้งใจให้นิ่งครับ ของมันแรงของมันแรงเอ้ยโอ้โหไม่ทันฮะเออเหมือนจะซูมช้านิดนึงใครที่เล่นสองนิ้วเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงนะแต่ว่าผมเล่นเป็นอ่าเล็งเองอะครับแต่ถ้าใครเล็งอัตโนมัติก็น่าจะเล่นยากนิดนึงนะ อันนี้ก็ต้องระวังแต่ว่าวัดไปเลยแล้วกันโอ้โหถ้ายิงโดนผมอีกสองนัดผมไปแล้วนะ แต่โทษทีว่าเราแรงกว่าวะนาย เราแรงกว่าวะนาย โทษทีว่า เอาปะล่ะและจะออกมาอีกและจะวัดว่าเฮ้ย ไหวหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยขอฟันหน่อยละกันเพราะว่ามันคูเซอร์นะครับวัดหน้ามันไม่ได้เฮ้ยและโอ้โหแลกกันไปโอ้โหแรงเดือดจัด ห้าสิบสองต่อสามสิบหกแล้วนะครับตอนนี้ปิดฉากของเอ่อ LAG 53ด้วยการชนะว่ะเฮ้ย ด้วยการชนะว่ะเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวผมปล่อย accessory หมดเลยอะเอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ไม่ได้มารีวิวแค่ปืนนะเพราะว่าปืนมันเล่นยากมากนะครับผมก็เลยต้องอ่าใส่ accessory หลายๆอย่างนิดนึงนะ เฮ้ยซ้ายมา แล้วพลิกไงโอ้โหจุกแบบว่า สะดุ้งสะเด็น โอเคห้าสิบหกอย่าพลิกเด้อ แต่น่าจะยาก โอ้โหเนี่ยแหละ พอกระโดดปุ๊บนี่คือแบบเป้าสายมากไอ้ เอ้ย เอาไงดีวะ เอาไงดีวะอยู่ตรงนี้แหละทุกคนเฮ้ย โอ้โหแล้วแฟดมันมาตรงจังหวะนะ เอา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 แล้วผมได้เฉยไงเอาอีกตัวตัวสุดท้ายเอ้ย ปิดฉากมาเฮ้ย แต่ว่าปิดฉากด้วยหอกเนี่ยนะไม่เฟี้ยวเลยว่ะโอ้โหแจ่มเลยว่ะ เอ็ม วี พี ว่ะรอบนี้โอเคก็ถือว่าได้ครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ LAG 53นะทุกคนเมื่อกี้ผมรีบกดออกไปเกินนะครับผม ไม่ได้ดูสกอร์เลยสกอร์ก็ยี่สิบเจ็ด kill นะครับโอ้โหเอาว่ะแต่ว่ามันมันได้ด่านที่ผมถนัดด้วยแหละทุกคน timing ดีด้วยโอเคสวยเลยว่ะโอเคครับผมทุกคนครับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับแต่ว่าขอชี้แนะนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นในช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนนะทุกคนมันดูช้าไปนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าใครถนัดการยิงช้าไปแล้วก็โอเคนะครับสิ่งที่กระบอกที่ยิงช้ามันเสียเปรียบเนี่ยก็เพราะว่ามันมีรอยต่อระหว่างกระสุนนะครับเวลาเรายิงปาดซ้ายปาดขวาเนาะมันก็จะมีจังหวะที่แบบเป้าเราตรงนะแต่จังหวะนั้นกระสุนมันไม่ออกอ่ะเพราะว่าอัตราการลั่นกระสุนมันช้าแต่ว่าไม่เหมือนกับเฟนเนกหรือ บี พี ห้าสิบ ที่แบบลั่นเร็วๆอ่ะเราปัดผ่านไปผ่านมามันก็มีจังหวะหรือว่าโอกาสที่กระสุนโดนศัตรูได้มากกว่าอัตราการลั่นกระสุนที่น้อยครับทุกคนถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวก็ไปคุยกันในคอมเมนต์นะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีกนะครับคอมเมนต์ในคลิปนี้มาได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเอาตัวเลือกคอนเทนต์คอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์มานะครับแต่ถ้า Super Chat ก็เป็นพิเศษนะครับ <laughs> โอเคครับผมเจอกันทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ